นักกีฬาสนามสนามทั่วทุกแดนไปแพ้แค่มานำใครไม่ยอมเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม กอดิกอดิเทพศิรินทร์กอดิกอดิเทพศิรินทร์กอดิกอดิเทพศิรินทร์ is the best school in the land.
โอ้โห แต่ละดอก หลายดอกมา20อ่ะ
เดี๋ยวจบแล้วชี้เพิ่มด้วย
เฮ้ย ชิบหายไม่มีประตูหลัง เล่นกันสองคนกูหู
โอ้ติดยาเหี้ย
จริงๆทั้งนอกหอในหอในหนาม
ไป โอ้โห กูเนี่ย
นอนไป
นับเลย10 9
แบ็กซ้ายเราก็ใช้เล่น
ต้องบอกไอ้นิวว่าใจเย็นหน่อย เฮ้ยเพิ่งเช็คกำลังฝ่ายเขาก่อน เช็คกำลังฝ่ายเขาก่อน เช็คก่อนว่าเข้ามาเยอะป่ะ
เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะเหรอ
มาเยอะเฮียชลบุรีสัตว์
มาเยอะไม่เช็ค
ตรงเนี้ย ตรงสแตนเราก็มี
ไหนอ่ะยังไม่เห็นเลย
วัดเช็คกำลังเขาก่อนแล้วค่อยเล่นอย่างเงี้ย
บอสมองเว้ยตบมือหน่อยแล้ว
บอลเลยบอลเลย